สวัสดีค่ะ วันนี้ทัวร์เยอรมันกับไกด์คนไทยของเราจะพาไปเที่ยวเมืองลินส์อัมไลน์เมืองเก่าที่ไม่เก่าเลย ไปกันเลยนะคะ เมืองนี้นะคะ ได้ชื่อว่าเป็นเมืองฝาแฝดของเมืองลินส์ในอีก สาม ประเทศเลยค่ะ มีสหรัฐอเมริกา ออสเตรียแล้วก็ฝรั่งเศส บ้านเมืองที่นี่สร้างมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ เป็นเมืองเก่าที่สุดแสนจะโรแมนติก ริมแม่น้ำไรน์อีกเมืองหนึ่งที่แนะนำให้มาเที่ยวค่ะ ตามพี่พิมพ์ไปชมบรรยากาศรอบๆเมืองกันเลยนะคะ รูปปั้นนี้คือสัญลักษณ์ของสาวชาวไร่ ซึ่งในสมัยโบราณสาวชาวไร่เหล่านี้จะเป็นคนนำผลิตผลของตัวเองลงมาขายยังตัวเมือง วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ แล้วคอยติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าพี่พิมพ์จะพาไปเที่ยวไหน บ๊ายบายค่ะ